There you are. I've been waiting. Waiting since the moment I set eyes on you. Waiting to have you.
Astarion คือตัวละครที่มีมิติมากที่สุดตัวหนึ่งใน Baldur's Gate 3 แถมยังเป็นตัวละครที่เราได้มาอยู่ในปาร์ตี้ตั้งแต่เริ่มเกมยันจบเกมด้วยนะครับ Astarion คือแวมไพร์ที่ถูกกัดโดยคาซาดัวซา ราชาของเหล่าแวมไพร์ใน Baldur's Gate เพื่อทำให้ Astarion มาเป็นทาสรับใช้ให้กับซาในการล่อลวงชาวบ้านมาเป็นแวมไพร์เพื่อบูชายัญให้ซาเนี่ยได้แปลงร่างเป็นแวมไพร์ที่เป็นอมตะ สามารถที่จะทนต่อแสงแดดได้ และความพิเศษของ Astarion คือเมื่อ Astarion ถูกหนอนเข้าไปในสมองแล้ว Astarion สามารถที่จะทนต่อแสงแดดได้ จึงทำให้ Astarion เป็นแวมไพร์ที่แปลกและพิเศษที่สุดตัวหนึ่งใน Baldur's Gate 3 นั่นเองนะครับ ซึ่งภายหลังหลังจาก Astarion ได้เดินทางมากับเรา เราก็จะได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆ มากมายเกี่ยวกับตัว Astarion เองไม่ว่าจะเป็นความคิดอดีตนะครับ แล้วก็การถูกกดขี่ข่มเหงโดยคาซาโดซา และภายหลังนะครับ เราก็จะได้รู้อีกว่า ตนเองเนี่ยก็คือ Astarion เนี่ยถูกหลอกใช้ให้ไปจับพวกเด็กๆ และก็ขุนนางภายในเมือง Baldur's Gate เนี่ยมาโดนกัดและจับขังไว้เป็นร้อยๆปีนะครับ โดย Astarion เนี่ยนึกว่าเหล่าคนพวกนี้เนี่ยจะเป็นแค่อาหารนั่นเองก็คือถูกจับไปแล้วก็กินเลย ไม่ได้ถูกขังทรมานเป็นร้อยๆปีนั่นเองนะครับ โดยการแก้แค้นของ Astarion นั้น เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะหยุดยั้งซาแล้วจบพิธีกรรม หรือหยุดยั้งพิธีกรรม แล้วให้ตัว Astarion เองเนี่ยเป็นแวมไพร์ที่อมตะซะเองนะครับ ทั้งนี้นะครับ choice นี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับ ผมขอเล่าเล็กๆ น้อยๆนะครับ เกี่ยวกับพิธีกรรมนะครับของการ Ascend เป็นเหมือนกับ Overlord Vampire นะครับ พิธีกรรมของการเป็นแวมไพร์อมตะนั้นจำเป็นจะต้องจับคนเนี่ยมาทำเป็นแวมไพร์นะครับ 7,000 ตัวด้วยกันนะครับ โดยแต่ละตัวนั้นนะครับทั้ง 7,000 ตัวนะ จะมีสัญลักษณ์ rune นะครับกำกับไว้นะครับ เพื่อเป็นสัญลักษณ์แล้วก็เหมือนกับเป็นตีตาว่าเนี่ยทั้ง 7,000 ตัวเนี่ยเป็นเครื่องบูชายัญ และลูกสมุนใกล้ชิดของซาอีก 7 ตัวนะครับ รวมถึง Astarion ด้วยนะครับ ก็จะถูกบูชายัญเหมือนกันนั่นเองนะครับ รวมเบ็ดเสร็จแล้ว 7,007 spawn หรือว่า 7,007 บูชายัญเพื่อที่จะทำให้คาซาดอซาเป็นแวมไพร์ที่อมตะนั่นเองนะครับ โดยระหว่างการเดินทางนั้นเราจะได้รู้เลยว่า Astarion นั้นมีความเป็นตัวตนของตัวเองสูงมาก เอาแต่ใจเลยก็ว่าได้ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆ ช่วง cutscene แรกๆนะครับ ตอนที่เรา long rest เราจะเห็นตัวละครแวบหนึ่งแบบแวบแวบแวบช่วงแรกเนี่ยจะเห็นไม่ชัด ช่วงที่2เนี่ยจะเห็นชัดละว่าเป็นใครก็คือเราจะเห็นชุดละ พอหลังๆมานะครับหลัง long rest ครั้งที่ 3 ครั้ง 4 เราจะจับได้ว่านั่นก็คือ Astarion นั่นเองนะครับ ซึ่ง Astarion นั้นนะครับจะคอยย่องออกไปหาเลือดกินนะครับตอนกลางคืนนั่นเอง โดยเลือดที่ Astarion กินจะเป็นพวกแบบ rat ก็คือเป็นพวกสัตว์เล็กๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงูเป็นหนูอะไรนั่นเองนะครับ ซึ่ง เราจะสามารถมองว่าอันนี้มันเป็นตลกร้ายก็ได้นะครับ ที่แวมไพร์อย่าง Astarion เนี่ยกินแต่พวกสัตว์เล็กๆ นั่นเองนะครับไม่ได้กินสัตว์ใหญ่นะครับแต่พอหลังๆมานะครับเราก็จะเริ่มโอเคกับการให้เขาดูดเลือดศัตรูได้ และ ตัวเกมนะครับมี game interaction ก็คือหลังจากที่เราเห็นว่า Astarion เนี่ยสามารถที่จะดูดเลือดคนได้แล้ว ก็จะมีการเพิ่ม skill ดูดเลือดนะครับหลังจากนั้นด้วย ก็ถือว่าใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆอย่างนี้จริงๆนะครับ สุดท้ายนะครับหลังจากเราผ่านพิธีกรรมนั้นไปแล้วนะครับชะตากรรมของ Astarion นะครับก็จะอยู่ในมือของเพื่อนๆนะครับว่าจะให้ไปทางไหนนะครับอันนี้นัดขอไม่ spoil ละกันนะครับแต่นัดยืนยันได้เลยว่าถ้าเพื่อนๆเล่นแบบ roleplay จริงๆ ตามฉบับตามความงอแง และความซาดิสและก็ความสารเลวของ Astarion เนี่ย เรียกได้ว่าเพื่อนๆจะไม่ผิดหวังเกี่ยวกับ Storyline cutscene การเดินทางและก็ Interaction ของ Astarion ตั้งแต่แรกยันจบเลยก็ว่าได้นะครับ รวมไปถึง Closure Ending ของ Astarion แน่นอนครับ อันนี้นัด confirm นะครับ ส่วนบทสรุปหรือว่า spoil ต่างๆนะครับ นัดจะพิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเหมือนความคิดเห็นเกี่ยวกับตัวละคร Astarion นะครับ หรือเพื่อนๆมีตัวละครในดวงใจนะครับใน Baldur's Gate 3 นะครับ ว่าเพื่อนๆชอบฉากไหน มีอะไรที่เอ้ยทำให้เพื่อนๆรักตัวละครนี้ก็สามารถที่จะพิมพ์ได้ด้านล่างเลยนะครับ ถือว่าเป็น spoil ฟรีละกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม